สวัสดีค่ะ คุณอาจคิดว่าเศรษฐศาสตร์คือเรื่องของนักวิชาการ กราฟเส้นโค้ง ตัวเลขเยอะๆ แต่จริงๆ แล้วแค่คุณตื่นมา แล้วเลือกจะกดเลื่อนโทรศัพท์ก่อนอาบน้ำ คุณก็กำลังใช้เศรษฐศาสตร์แล้ว ตอนที่หนึ่งเศรษฐศาสตร์คือการเลือกภายใต้ข้อจำกัด เศรษฐศาสตร์คือวิชาที่อธิบายว่า คนเราตัดสินใจยังไง เมื่อทุกอย่างมีทรัพยากรจำกัด ทุกคนมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะใช้ยังไงให้คุ้ม ทุกคนมีเงินเดือนจำกัด จะกินหรูหรือเก็บออม ทุกการเลือกคือคุณกำลังจัดการกับทรัพยากร ตอนที่สองแนวคิดง่ายๆ ที่ใช้ได้ทุกวัน สมมติคุณดูหนังที่ไม่สนุกเลยแต่ก็ต้องฝืนดูต่อเพราะจ่ายค่าตั๋วไปแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า sunk cost fallacy คือการยึดติดกับสิ่งที่จ่ายไปแล้ว ทั้งที่มันไม่ควรส่งผลต่อการตัดสินใจตอนนี้ เศรษฐศาสตร์จะบอกคุณว่า สิ่งที่จ่ายไปแล้วไม่ควรลากคุณไปต่อถ้ามันไม่คุ้มอีกต่อไป สุดท้ายนี้คุณไม่ต้องเรียนเศรษฐศาสตร์ก็ได้ แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าทุกการตัดสินใจคือการเลือกบางอย่างและยอมเสียบางอย่าง คุณจะใช้ชีวิตรอบคอบขึ้น ทันเกมขึ้น และเสียดายน้อยลง สวัสดีค่ะ